ครับโรงทานครับโรงทานครับวัด ป่า เหล่ามะเขียวครับ โรงทาน งานกฐินนะครับกฐินสามัคคี นะครับ นี่โอ้โหครับมีโรงทานนะครับ อ๋อ นี่หนุ่มน้อยครับยังมีหนุ่มน้อยครับหนุ่มน้อย ไม่ยากกันคือสัญญาครับเออครับ เอาดีง่ายมันคือสิแม่ เอาจะมาหายากกันครับดีครับดี นี่เอาตัว พี่น้องเอ้ย
ทุกผู้ทุกคนเด้อ ไปเบิ่งเด้อโรงทานหม่องใดแน่พ่อ
เอาคนละอันอันไปครับเนาะ
ไปแล้วได้ทำบุญได้กินพร้อม
ตั้งแต่ห้องผีเวทเองห้องผี
ได้ทำบุญได้กินพร้อม
เอาเบิ่งกันนะเขาเลี้ยงกันนี่ เอาห้องบ่
กินแล้ว
เออ ไอ้ก็มีฮะ ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ ปิ้งปลา
เอาพอประมาณเด้อ อย่าให้มันออกข่าว
เอาห้องก็มี โอ้แซ่บอีหลีเว้ย ได้หยิบเอาครับพี่น้องครับ ครับคนหลายครับนี่ครับมีโรงทาน ครับด้วยสภาพนะครับเมืองนานนี่ครับพี่น้องครับ นั่นนี่ก็เป็นตาโอเคอยู่ครับแซ่บนะครับ แล้วก็ผมว่าเส้นนะครับเนาะ อันนี้ข้าวปุ้นเนาะข้าวปุ้น ข้าวปุ้นอีหลีข้าวปุ้นข้าวปุ้น อันนี้ก็เป็นน้ำเด้อ อันนี้คือน้ำ
มีขนมด้วยน้องเอาไหม
เออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเร็ว
เออ
เก่งมากค่ะ
ก็ชิมมือน้ำก็เข้าน้ำน้ำน้ำ
อะไรครับ
เออน้ำนี่ยังไงคุณพ่อไข่ ไปไปไป เขาเมื่อคำครับเมื่อคำพี่ก็ไม่น้ำ น้ำนะน้ำซ่าน้ำเขียวน้ำนั่งต่างๆนะครับ ทางพี่ก็มีไอศกรีม ก็มีทางผมก็มีครับ โรงทานนะครับโรงทานเบิดเลยครับพี่น้อง มีอยู่นะหนึ่งสอง สามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้า 10 11 12 13โรงทานประมาณนั้น นะครับเป็นภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับเด้อโรงทาน โรงทานวัด วัดเหล่ามะเขียวครับ วัดป่าเหล่ามะเขียว ข้อยคืออยากกินแต่นั่นนะฮะ อันนี้แม่ นี่ครับ มือผมโอ้ซ้ำเนาะ เออเอาไปคุณยาวเลย
ไปเขาขอนำเพิ่นอยู่บ่
อ่า
ฮะเจ้าได้ไปเขาขอนำเพิ่นอยู่บ่
ไปผมไปทุกปีอ่ะ
บ่ดอกได้ขึ้นไปบ่งวดนี้
แต่มาอยู่กับเหตุการณ์นะครับอยู่กับเหตุการณ์ ครับอยู่กับเหตุการณ์
เอาอย่างเดียวก็ได้
โอ้เมื่อการเนี่ยว่ามีอย่างเดียวความบ่
เป็นต้องสงฆ์แล้ว
เออ
ให้สงฆ์เป็นแบ่งให้ ให้สงฆ์เป็น
โอ้โห ตัวเล็กด้านนี่ก็กับข้าวนะครับเนาะ กับข้าว กับเส้นนะครับ เนี่ยเป็น
เป็นของเฮาว่าซั่น ผู้ใดรับของกฐินมันก็เป็นเรื่องที่มันพระคุณเจ้าเพิ่น
นั่งก็นั่งโต๊ะเลยครับ เออ ใครนั่งออก นั่งออก โอ้ย นั่งเก้าอี้
ใช่ละแม่ ยาย หมู่เพิ่นอยู่ทางไหน
ฮะ
หมู่เพิ่นอยู่ทางไหน
โอ้โห ข้างรถ รถเข้าไปอะ
ไปรถจ้า
เออ ขอบคุณครับ
ยังถุงใส่บ่น้อ
ครับ โอ้ โอ้ สาธุ สาธุ
อยู่ในวัดนั่นล่ะ เอามาใส่บริหารในวัด บำรุง
ครับ เอ้ย คุณมานั่ง โอ้ มานั่งเก้าอี้แม่ว่าผิด นั่งเก้าอี้เลย ว่านั่ง โอ้ ว่าผิดแล้วครับ ว่า
น้อยบ่มีรายได้ บ่มีสิ่ง
ของเขา นี่ครับ ผมไม่ได้ใส่บาตรของใคร นี่ผมเอาถุงมาเป็นไงว่าใครใครเนาะ แล้วบอกเด้อนะ เออ
รวบรวมปัจจัยแบบนี้ พอได้สร้าง พอได้เฮ็ดได้ทำไป
อ้าว
เข้าใจ
เอาซ้ำอีกแล้วครับพี่น้องครับ ผมก็สิ เอ้า ไปยืนมานี่ เอ้า เขาไม่น่าใส่ เขาจะ เขายืนถมตรงไง
โอ้ย ไป
เอาขนม
เอาไม่ถุงอ่ะ เห็นไหม
เดี๋ยวไปหาถุงให้
โอ้ย เว้ย ห้อม ห้อมหมึก ห้อมไปเอาถุงมาเห็นเนาะ เฮ้ย โกยเอา โกยเอา โอ้ย โอ้ย ซื้อครับ เริ่มมาแล้วครับ แบบนี้ ไอ้เรื่องของสมุดซื้อครับ
เดี๋ยวไปเอาขนมให้ นี่อ่ะ ถือ
ครับ ขอบคุณครับ โอ้
หนังสือพิมพ์ลงข่าว บ่าว
เอาคือไปไหว้เอามา มันแดดซอง
ไป
ครับ โรงทานขนมก็มีครับเด้อครับ ได้ก็มาเอาครับ นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ การเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะ ไม่ได้นะบุญเลยครับ บ่แม่นสลายเลยครับ บ่แม่นลายเลย